มาดูช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์วันนี้ได้นำมา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนั่นคือตัวของ CRC นะครับรูปแบบของกราฟแล้วนะคุณอภิวัฒน์บอกว่า ฟื้นตัวรูปแบบ V shape นะครับเรียกว่าให้แนวรับที่ 43 บาท ถ้าเกิดยืนไม่อยู่เจอกันรับไปที่ 41 บาท 50 สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ 46 บาท ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้ตีทะลุได้เจอกันต้านหน้าที่ 48 บาทนะครับวันนี้ราคาหุ้นของ CRC ปิดที่ 44 บาท เพิ่มขึ้น 50 สตางค์คิดเป็น 1.15% นะส่วนตัวที่2นะครับแซบ2นี่คุณอภิวัฒน์แนะนำตัวของแพน B รูปแบบของกราฟแล้วนะครับคุณอภิวัฒน์บอกว่า ภาพหลักยังเป็นบวกนะครับให้แนวรับที่ 8 บาท 40 สตางค์แนวรับไปที่ 8 บาทสำหรับแนวต้านของแพน B อยู่ที่ 9 บาท 5 สตางค์นะครับส่วนแนวต้านไปที่ 9 บาท 40 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของแพน B ปิดที่ 8 บาท 75 สตางค์ลดลง 10 สตางค์คิดเป็น 1.13% ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ ถ้าเกิดชื่นชอบรายการก็ฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะรวมถึงสู่โซเชียลอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ IG Instagram นะหรือแม้แต่ TikTok นะครับ ไงก็ฝากฝังรายการในส่วนของ สำนักข่าวหุ้นอินไซด์ด้วยพบกันใหม่นะครับรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม